สวัสดีเจ้า หลังจากที่บาบานมาเมินแล้วจ้ะเนาะ ดอกลีลาวดีกำลังจะออกดอก บางดอกก็ร่วงแล้วนะเจ้า <laughs> บ่ได้ดูนะเจ้าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสูงขึ้นนะเจ้า นี่เอา เอาเก้าอี้จับนะเจ้า เอาเก้าอี้จับถ่าย ดอกลีลาวดีนะเจ้า ต้นลีลาวดีแสนสวย แต่ก่อนนี้เป็นดอกไม้ในป่าช้าเนาะ นี่ นี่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  ถนอมมันนะเจ้าเนาะ มันบ่ค่อยออกดอกเจ้าช่วงนี้ หน้าฝนมันบ่ค่อยออกดอก ต้องถนอมถนอมหน่อย บ่ค่อยมีดอกเลยเจ้า มีตรงนั้นอีก อีกนี่ อีก อีก อีกช่อหนึ่ง นี่มีตรงนี้อีกช่อหนึ่ง เจ้าลีลาวดี เจ้าหยังไม่ยอมออกดอก ฤดูหนาวนะจ๊ะเนาะ คงจะออกเนาะ แต่ ออกดอกนักนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้มัน มันเป็นฤดูฝนนะจ๊ะเนาะ ดอกนะ ดอกไม้ในป่าช้า ร้องมันได้เดี๋ยวต้องหัดร้องอ่ะ ที่จริงชอบเพลงนี้นะจ๊ะ ดอกไม้ในป่าช้า แต่ประเดี๋ยวมันเปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะเนาะ เปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแสนสวย ขึ้นบนเรือนชานใครดังสวรรค์วิมานของเรา สมัยวัยรุ่นแต่ก่อน เคยมี เคยมีคนร้องเพลงให้ฟังนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังนักนะเจ้าเนาะ มาอัปเดตต้นลีลาวดีที่บ่ค่อยมีดอกนะเจ้าเนาะ เพื่อนๆก็ช่วยดูตัวนะเจ้า <laughs> ช่วยพอช่วยดูตัว <laughs> ขอบคุณนะเจ้าเพื่อนๆเจ้าที่ช่วยดูนะเจ้าเนาะ ขอบคุณนักๆเจ้า คลิปนี้ก็มีเต้าอี้นะเจ้า อุ้ยมีลมเบาๆตัวเจ้า ลมเย็นๆ ลมเย็นๆหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า